สวัสดีครับ สวัสดีท่านด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่หน้างานทีมงานกำนันไพโรจน์นะครับ นี่ฮะกับฟูโซ่ไอหลงนะครับ10น็อตเฮ้ยมันเดิมไม่ว่า10น็อตเนี่ย เรามาดูกันนะครับ ดูที่รถกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ มาดูหน้าตาของไอหลง10น็อตกัน ผมว่าไม่ปกติว่ะคันนี้ว่ะ ไม่ธรรมดาแล้ว มาชมกันฮะ เขาแก่ยังไง ดูเครื่องดิเครื่องอะไรวะ รอแป๊บ แล้วก็เทก่อน นี่ นี่ฮะมาชมกันครับ เบรกแห้งกันด้วยนะ เอ๊ะเทอร์โบวี เทอร์โบใบหั่นกันด้วยนะ เอาเรื่องครับ ฟาดหนัก แรงสุด มาถามคนขับดีกว่าเครื่องอะไรคันนี้เครื่องอะไรครับพี่ คันนี้เครื่องอะไรครับคันนี้
ครับผม 6M70 ครับ
6M70 โอ้โหกี่แรงครับเนี่ย38
ครับ
โอ้โห เอาเรื่อง มาแล้วครับไม่ธรรมดานั่นอะ10น็อตแล้วครับ เครื่อง 6M นะทุกคนนะ 6M70 ครับ38ไอ้ยา แล้วผมเห็น ฝั่งท่อไอดีเนี่ยมันเป็นท่ออย่างเงี้ย ผมกะแล้วว่าแม่งไม่ธรรมดาแน่ โอ้โห 6M กันเลยครับ 6M นี่มันไซส์ E13C เลยนะ กี่เกียร์ครับพี่ กี่เกียร์ครับ
อีด้านครับ
อีตันโหแรงเลือดได้ไหมเนี่ย เหลือ
เหลืออยู่ครับ
เอาละครับมาดูตัวแม่เทนะ ว่าเป็นยังไง ตั้งห่างยางด้วยตัวยาง ตัวแม่เทครับทีนี้ รอแป๊บเดี๋ยวแม่มา ตัวเวลตัวใหม่นี่หว่า XK 200ครับนี่ฮะมาแล้ว มาฟังเสียงท่อครับตอนถอย6M70 ครับ ผมจะดู เครื่องตรงไหนได้มั่งวะเนี่ย ตรงนี้ได้อยู่ กำลังเหลือมาก โอ้โห อ่ะมาต้นยกครับยกดำกัน 6M นี่มันตั้งแต่380ถึงประมาณ400กว่าแรงเลยนะ 6M70 เนี่ย มันจะเป็นเครื่องไซส์เดียวกับ E13C นะครับมันอยู่ในพวก Super Great ประมาณนั้น Super Great ไอ้ รถบรรทุกใหญ่สุดของ มิซูครับ Fuso โอ้โหจี๊ดมากครับ แรงชิบหายเลย นี่ครับมาดูครับ โบแปรผันนะทุกคน โอ้โหตัวใหญ่มาก อันนี้ต้องดีถั่วเพิ่มใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ต้องดีถั่วเพิ่มด้วย โอ้โหกี่นิ้วครับ ยกถั่วกี่นิ้วครับ
7 นิ้วครับ
7 นิ้วโห ยก7 นิ้วนะครับ วางเครื่อง 6M นี่ยกหัว7 นิ้วนะทุกคนหัวฟูโซ่ไอหลงนะครับ จี๊ดมากเลยอะ ไม่ธรรมดาว่ะ ท่อ4 นิ้วออกท้ายนะครับ ปลายแฝด3ปลายเลด มีกล้องหลังไหมไม่มีเนาะ เรียบร้อย โอ้โหจี๊ดมาก สุดครับ
ช่องอะไรพี่
ครับ Ad B&T ครับ
อ๋อ
วันนั้นไปถ่ายรถเซียนนูนมาที่อูเขามา
อ๋อ
พี่ตามมานี่ <laughs> ว้าอูไหนครับพี่
ครับ
ทำอูไหนมาครับ
อูช่างเบี้ยว
ช่างเบี้ยวลาลี
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ผลงานอู่ช่างเบี้ยวนะครับนะ จบมา กี่แสนครับเนี่ย จบมากี่แสนครับ
โอ้โหตก400,000นะพี่
สี่
เดินเลยเดินอะไรหมดเลยนะท่อ
ท่อเลททั้งเส้น ใช้ว่ายสายครับ
ทางกุ้งครับ
ช่างกุ้ง
ทางกุ้ง แจ๋วไหม
แจ๋วแจ๋ว จี๊ดจัดเลย เห็นไม่ธรรมดาแต่คณะ10 น็อตแหละ
ครับ
เห็นแบ็คแฟร์ทางการ10 น็อตแหละ
อ๋อ
<laughs> เห็นจี๊ดแต่ก็10 น็อตแหละ คณะของอะไรครับเนี่ย
ของอีซูพี่
ของคณะอีซุ
ครับคณะอีซู
อ๋อ โอ้สุดยอดมากเต็มเต็ม
รอพี่หนูใช่ไหม
ครับ นี่ฮะ ฟูโซ10 น็อตครับ ไอหลง10 น็อต บอกเลยฮะไม่ธรรมดาครับ แหม่รถบ้านเรามันก็ เด็ดๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เจอกันหน้าครับเดี๋ยว รออีกคันมาก่อน
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling.